ลงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ
นี่
เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน
มาต่อคลิปครับพี่น้อง ปิดตาแล้ว
หนุ่มโรงไม้
เดี๋ยวเอาใหม่
ตัวหนังสือมันยังบ่ลอยเข้ามาในอันนี้
เอ้า คือเอาขาให้สองขาแล้วยังบ่ทันได้ลอยต้องเอาบินเอาปีกให้บินแม่นบ่
<coughs>
ปิดตา ได้ไป
หนุ่มโรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ
เอาเนี่ยมานี่ได้ไหมเนาะก็จะได้เบิ่งให้
เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาวลงท่อ
แอบรักสาวอุ้ยลงท่อหมายมั่น
แอบรักสาวเอ้ยลงท่อหมายมั่น ตอนพักเที่ยงแม่นบ่
แม่นอ่านไปเลยคันบ่แม่นครูสิบอกว่าบ่แม่นบ่ถูก
ตอนพักเที่ยง น้องกับพี่เจอกัน โรงท่อนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้ โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้บ่
บ่แม่น หนุ่มลงไม้รักไม่นายเลยน้อ
หนุ่มโรงนะหนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยน้อ
สาว
สาวลง
สาวลงท่อกลัวรักไม่เต็มใจ
สาวลงท่อ สาวลงท่อกลัวรักไม่เต็มใจ แอะ
หนุ่ม
หนุ่ม
หนุ่มลงไม้
หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักสาวแอบรักน้อง
แอบรักน้อง
กลัว
จะ
แอบรักน้องกลัวจะไม่เต็มใจ
แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้
แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้ อ่านก่อน
เอ้า แสดงว่าบ่ทันได้บ่ทันได้
ตัวหนังสือมันยังบ่อืม
หนังสือว่า
โอ้ยท่องตามเทื่อแหมเขาให้เขาจำอะไรแล้วเขาก็บ่เป็นมัน
ตัวหนังสือบ่ทันได้ลอยเข้ามา อืม
ปาฏิหาริย์ปานนั้นเนาะ
เทวดาเนาะ
มันเป็นเทวดาแล้วเนาะ
จะว่าเพลงอิหยังพี่น้องมีแต่ลงไม้ลงท่อมีแต่ไม้แต่ท่อเลยนี่ ข้อยเลยยาก เมื่อก่อนก็ยากนำดอกกระเจียวแล้วมายากนำแก้ว
อยู่
มายากนำลูก นำไม้
อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาวโอ้ยลุงโทรใหม่มัน ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โลงท่อนั้นมันอยู่โลงท่อนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยน้อ สาวโรงท่อกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้ กลัว กลัวมีใคร มาแย่งผู้สาวโรงท่อ หนุ่มโรง แม่นบ่หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้
แม่น
นอนมือก่ายหน้าผาก เงินไม่พอ หนุ่มโรงกลึงเขาแย่งไปใจฝ่อ หนุ่มโรงกลึงเขารวยเลยเป็นต่อ แอบรักสาวเลย ไม่รู้ แอบรักสาวโรงทอ แอบรักสาว
แอบรักสาวลงท่อเลยเซาโศกา
แอบรักสาว
อาดูร
แอบรักสาวโรงทอเลยเศร้าโศกาอาดูร แอบรักสาวโรงทอเลยเศร้าโศกาอาดูร
เออ
หนุ่มโรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาว แอบรักสาว โอ้ยโรงทอไม่มัน ตอนพักเที่ยงพี่กับน้องเจอกัน
น้องกับพี่
โอ้
เอาใหม่
อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาว โอ้ยโรงทอไม่มัน ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยน้อ สาวโรงทอกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้ กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ นอนมือกายหน้าผากเงินไม่พอ หนุ่มโรงกลึงเขาแย่งไปใจฝ่อ หนุ่มเลิงหนุ่มโรงกลึงเขามีเงิน
เขารวย
เขารวยเลยเป็นต่อ แอบรัก แอบรักสาวโรงทอหรือเศร้าโศกาอาดูร
เออ นั่นล่ะ
มันต้องลองเร็วๆเลย
อืม มารับเด้อพี่เอ้ย เอ้ย ครูไปเปิดเบิ่งของอัน อันนั้นเลย แบบเร็วบักสนั่นเลย ฟังนำก็บ่ทัน
ของสาวน้อยแฮ่งเร็วอยู่บัดนี้เนาะ ลำเพลินขนาดแท้
สาวลำดวนนอนเป็นกำลังใจให้พี่น้อง
ยังแม่ แกะเพลงอยู่นี่แม่
เอาร้องให้มันได้ หน้าแรก หน้าแรกจำบ่ทันได้อยู่พี่น้อง
ได้อยู่
ตัวหนังสือไก่ก็ว่าไก่เขียนตัวใหญ่อยู่เดะ ชัดอยู่เดะ
คือบ่
เบิ่งออกอยู่บ่
มื้อนี้ให้ได้สองนายนะคือว่า
อ่า ให้มันได้
เบิดนี่
จั่งใดก็ต้องได้ล่ะ เอ้า บ่ได้ก็ครูก็สิบ่นอนล่ะ
อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลหยดส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาวโอ้ยโรงทอไม่มัน ตอนพักเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่นายเลยหนอ สาวโรงท่อกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้ กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงท่อ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้
นอนมือกาย
เอานอนอยู่
อืม ลองคือกล้องค่อยค่อยเอาจำ
พอใจแล้ว หนุ่ม
หนุ่มโรงไม้ โอ้ ไอ้หนุ่มโรงไม้
หนุ่มโรงไม้ โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ นอนมือกาย นอนมือกายหน้าผาก
เงินไม่พอ
เงินไม่พอ หนุ่มโรงกลึงเขาแย่งไปใจฝ่อ หนุ่มโรงกลึงเขารวย
เลยเป็นต่อ
เลยเป็นต่อ แอบรักสาว แอบรักสาว
แอบรักสาวโรงท่อเลยเศร้าโศกา
แอบรักสาวโรงทอ แอบรักสาวโรงทอเลยเศร้าโศกาอาดู แอบรักสาวโรงทอเลยเศร้าโศกาอาดู
เขาเจ้า อั่น นอนพี่น้อง เสียงก็สิรบกวนเขาเจ้าแหน่ ไปเปิด อั่น
ได้บ่น้อบักมานะได้อยู่ติ
รีสอร์ทไปเราแหม เปิดรีสอร์ท
ปะ
โรงแรมนอน
บ่ได้เดะนี่
ท่อง จั่งสิได้ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าอยากไล่ เขาเจ้าอยากนอนอยากพักผ่อนเนาะ ก็เข้าใจอยู่ดอก
แม่นอยู่ดอก เราก็อยากได้คือกันอยู่
อือ แต่ว่าเราก็เวลามันรัดกุม เวลามันน้อยก็ต้องฟ้าวจวด
อิหยังนี่เสียแรง เสียงรัก เสียแรงรักบ่
เสียแรงลุ้น
เสียแรงลุ้น โอ๊ย เสียแรง
เสียแรงลุ้น โอ๊ย แรงลุ้น
เสียแรงลุ้น โอ๊ย แรงลุ้นสาวโรงท่อ
เช้าบ่าย
เช้าบ่าย
สู้พี่เอ๋ย
สู้พี่เอ๋ย
บ่คิดว่าสิพ่าย
บ่คิดว่าสิพ่ายเป็นไปได้จั่งใด
เป็นไปได้จั่งใด ยืนแบกไม้
ยืนแบกไม้โอ๊ย
โอ๊ย แบกไม้
โอ๊ย ยืนแบกไม้ โอ๊ย ยืนแบกไม้ โอ๊ย
แบกไม้
แบกไม้
บ่อยากย่างอายคน
บ่อยากย่างอายคน
น้ำตารินเต็มถนน
น้ำตา น้ำตารินเต็มถนน เพราะผู้สาวโรงโอ้
เพราะหนุ่มโรงกลึงแย่ง
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มโยก พ่อหนุ่มโรงกลึงแย่งผู้สาว
หนุ่มโรงไม้
พ่อหนุ่มโรงกลึงแย่งหนุ่มโรงไม้พ่ายรัก อิหยังนี่
รักอกเป็นแผล หนุ่มโรงไม้พ่ายรักอกเป็นแผล
หนุ่มโรงไม้ไพรักอกเป็นแผล ลา
ลาเถ้าแก่
ลาเถ้าแก่
จะกลับท่าสะแบง
จะกลับท่าสะแบง ใกล้ถึงวันสาวโรงทอเขาแต่ง
เขาแต่ง
ให้บอก
ให้ของขวัญ
ให้ของขวัญเจ้าสาว
เจ้าสาวเบนซ์ป้ายแดง
เจ้าสาวเบนซ์ป้ายแดง
ช้ำใจแฮง
ซ้ำ ช้ำใจแฮง ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มโรงไม้พ่ายรัก
โรงไม้พ่ายรัก
อกหัก อกหักเล่นจักกรรมเวรหยังนี่
อกหักเล่นจักกำเวรหยังนี่
สองรอบ
อกหักเล่นจักกำเวรหยังนี่ แม่นางเอ๋ย
อกหักเล่นจักกรรมเวรหยังนี่
อกหักเล่นจักกำเวรหยังนี่ อกหักเล่นจักกำเวรหยังนี่ แม่นางเอ๋ย เขามา
เขามา เขามาขับแท็กซี่
เขามาขับแท็กซี่
เลยติดค้างค่าเช่าเขา
เลยติดค้างค่าเช่าเขา
เออ
เลยต้องเข้าไป เลยต้องเข้า
เลยต้องเข้าโรงไม้เพราะตกงาน
เลยต้องเข้าโรงไม้เพราะตกงาน
โรงไม้เพราะตกงาน
แม่ เอ่อ
แอบรักสาวตาหวาน
แอบรักสาวตาหวาน
อยู่ที่
อยู่ที่
โรงทอนั้น
โรงทอนั่น แอบรักสาวตาหวานอยู่ที่โรงทอ
นั้น
นั่น
เออ
นั่น
ปันใจให้
ปันใจให้ ปัน
ปันใจให้
ปันใจให้
ใจให้
ปันใจให้ ใจให้ หนุ่ม
หนุ่มโรงกลึงรูปหล่อ
โรงกลึง รูปหล่อ
สาวโรงทอ
สาวโรงทอ
หลอยอ้าย
หลอยอ้ายสิตาย
สิ สิตายหน้า
สิ สาวโรงทอ หลอยอ้ายสิตายหน้า
ดังอีเห็น
ดัง ดังหยังเกาะ
ดังอีเห็น
ดังอีเห็น
กรรมมีเวร
กำมีเว
แล้วก็ลง
ร เอย โอ้ย โอ้ยน้อ
โอ๊ยหนอ โอ๊ยหนอ
โอ้ยน้อโอ้
โอ เออ แล้วก็ลง
ย นั่นน่ะ
นั่นล่ะเด้อ
โอ้ นั่นน่ะเด้อ
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องก็สิพาบักหล้าท่องไปเรื่อยเรื่อยซะก่อนนะครับ
เฮ็ดได้อยู่ดอกนี้
ตอนนี้เขาเจ้าพากันนอนพักผ่อนอยู่นี่ครับ เขาเจ้านอนแล้วมัน อั่น เสียงรบกวนเขาเจ้านะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจบักหล้าเด้อครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ